ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมโจเข้แดงนะครับ ออกมาลงพื้นที่นะครับ ที่อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็มาติดตามแปลงที่ใช้สะท้านทุ่งนะครับ เป็นชุดบำรุงข้าวนะครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงกันก่อนนะครับ ไม่
สวัสดีครับ ผมดอนชมพูนะครับ บ้านวังแขม หมู่เจ็ดตำบลนิยมชัย อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีครับ
หลังใช้ชุดสะท้านทุ่งไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ดอน
ก็ต้นข้าวเขียวดีครับ เขียว แล้ว ดูแล้วจะประหยัดปุ๋ย จะคิดจะหว่านปุ๋ยแค่รอบเดียวปีนี้
นะครับ หลังฉีดไปแล้วนะครับ ก็เขียวดีใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วก็ คาดว่า จะลดการใส่ปุ๋ย
ครับผมคาดว่าจะลดการใส่ปุ๋ย
ครับ ปกติพี่ดอนใช้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยรอบละเท่าไหร่ครับพี่
ก็ปีปีนึงจะหว่านสองรอบ ครับผม แต่ได้ใช้ตัวยานี้ไปแล้วก็ปีนี้จะหว่านรอบเดียว
ครับจะลองจะลองประหยัดปุ๋ยดูนะพี่เนาะ
จะลองประหยัดปุ๋ยได้ครึ่งของครึ่ง
ครับ
ที่ใช้แบบปีกายนี้
ครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมให้ดูแปลงใกล้ๆครับ อันนี้เป็นแปลงของพี่ดอนที่ฉีดสถานทุ่งไปนะครับ ลักษณะข้าว นะครับ เอาเอาแค่ข้ามข้ามถนนพี่ แปลงที่ไม่ได้ฉีดสถานทุ่งเดี๋ยวให้พี่ดอนพาไปดูนะครับ อันนี้
นี่แปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ แปลงนี้
ครับ ไม่ได้ฉีดสถาน
ดูความแตกต่าง
ครับ อันนี้ไม่ได้ฉีดสถานทุ่งนะ ก็จะมีอาการใบเหลืองๆเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอาตัดมาที่ที่ฉีดสถานทุ่ง นะครับ อันนี้ก็คือฉีดไปแล้วรอบนึง
ครับฉีดไปแล้วรอบนึง
เดี๋ยวตอนใกล้ใกล้ข้าวท้องจะฉีดอีกรอบนึงใช่ไหมพี่
ครับผม
ก็คือ รอบเนี้ย ฉีดแล้วเขียวแล้วก็คือจะลดปุ๋ยรอบแรกเลย
ลดปุ๋ยรอบแรกไม่หว่าน
ไม่หวานแล้วก็ไปใส่รอบสอง
ไปใส่รอบสองข้าวตั้งท้องครับ
ครับผม นะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งแปลงทดลองนะครับ ของทีมงานเข้แดงนะครับ ที่ทดลองใช้ชุดชุดสถานทุ่งนะครับ นะครับ ก็ ข้าวเขียวแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะใช่ไหมพี่ดอน
ครับผม
ครับผม นะครับ วันนี้นะครับ ผมกับพี่ดอนก็ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ นะครับ ในการติดตามแปลงตอนช่วงข้าวท้องอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวผมจะมาหาพี่ดอนอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่า ข้าวท้องแล้วมันจะเขียวนานขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม